JSV, JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV, JSV on a colorful day.
Hi everyone สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกๆคนนะคะ ค่ะ มาเรียนวิชาภาษาอังกฤษกับ teacher จ๋าดีกว่าค่ะ ค่ะ นักเรียนคะ เตรียมหนังสือ แบบฝึกหัด พร้อมกันหรือยังคะ วันนี้ teacher จ๋ามีข่าวดีมาบอกนักเรียนด้วยนะ เพราะวันนี้เนี่ยก่อนที่เราจะเรียน teacher จ๋าจะมีเกมให้นักเรียนเล่นด้วยแหละ อยากเล่นกันไหมนะ บางคนนะคะ เย่อยู่ที่บ้านเพราะอยากเล่นแล้วใช่ไหมล่ะ teacher จ๋าตามใจนักเรียนนะคะ วันนี้จะให้นักเรียนได้เล่นเกมก่อนค่ะ แต่เกมของ teacher จ๋าจะเป็นอะไรนั้น อยากรู้ไหมนะ ถ้าอยากรู้แล้ว Are you ready? นักเรียนพร้อมกันไหมนะ อยากรู้จังว่านักเรียนพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ Let's go ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เกมที่เชอจ๋าจะให้เล่นนะคะ ในวันนี้ก็คือ เกมนี้เลยค่ะ เกมนี้นะคะจะเป็นการที่เชอจ๋าเนี่ยจะมีนะคะรูปภาพการแสดงอาการป่วยต่างๆ จากนั้นค่ะนักเรียนดูข้อ A จนถึงข้อ G ว่าข้อ A จนถึงข้อ G เนี่ยตรงกับรูปภาพไหน เรียนกันไปแล้วนะคะ เชอจ๋าจะให้เวลานักเรียนทำ จากนั้นเราจะมาเฉลยกัน ถ้านะคะ นักเรียนทำเสร็จ นักเรียนทบทวนก่อนนะ เพราะถ้าใครถูกหมดเลยเนี่ย เชอจ๋าจะมีรางวัลให้กับนักเรียนด้วยนะ แต่ไม่บอกหรอกว่ามันเป็นอะไร พร้อมไหมคะ บางคนบอกว่า teacher จะอ่านให้แล้วกัน แต่นักเรียนจำนะ เพราะจะให้เวลา A a fever B a toothache C a cough D a stomach ache E an earache F a headache G a sore throat จับเวลาไปเลยค่ะ เชอจ๋าจะนับถอยหลังแล้วนะคะ 9 8 7 6 5 4 3 2 1 หมดเวลาค่ะ เรามาเฉลยกันเลย ดูซิว่านักเรียนเนี่ยทำได้กันกี่ข้อถูกหมดหรือเปล่านะ เฉลยเลยนะคะ ข้อ A a fever ภาพไหน นี่เลยค่ะ B a toothache อะไรนะ ตรงไหนนะ ตรงนี้เลย แก้มบวมเป่งเลยนะคะ ต่อไป C a cough ไอค่ะ D a stomach ache อันไหนดีนะ ปวดท้องภาพนี้เลย E an earache อันนี้ง่ายไปใช่ไหมล่ะคะ ภาพนี้ค่ะ F a headache ปวดหัวภาพไหนนะ ภาพนี้และสุดท้าย a sore throat ก็คือเจ็บคอ ข้อ G รางวัลที่เชอจ๋าบอกว่าใครถูกหมดรางวัลที่จะได้ก็คือ เสียงปรบมือไงล่ะคะ นักเรียนใครทายถูกหมดเลยเก่งมากๆเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้เล่นเกมกันไปแล้ว มาให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัด มาที่หน้า 65 การบ้านค่ะ Teacher จ๋าได้ฝากการบ้านนะคะในหน้า 65 นี้ไว้ ให้นักเรียนเปิดหน้า 65 เราจะมาเฉลยพร้อมกัน ค่ะนักเรียนดูนะ เราจะเฉลยไปพร้อมๆกันนะคะข้อที่ 1 นักเรียนได้คำว่าอะไร sore throat ที่แปลว่าเจ็บคอนะคะ S O R E T H R O A T sore throat เจ็บคอ ใครถูกนะคะ ให้นักเรียนติ๊กถูกได้เลยนะ Number two อะไรคะ Number two เลขไหนนะอยู่ตรงนี้ก็คือเราจะดูแนวตั้งก่อน I จาม cough C O U G H ต่อไปค่ะ number three เป็นไรคะ มีประหลอดอยู่ด้วย fever F E V E R ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ กลุ่มท้อง น่าจะเป็นคำว่าปวดท้องก็คือ S T O M A C H A C H E stomach ache ต่อไปเรามาดูแนวนอนกันบ้างค่ะ ข้อที่ 5 เป็นไงคะ มีน้ำมูก cold C O L D Number six ข้อที่ 6 ชี้มาที่หูก็คือ earache E A R A C H E ต่อไปข้อที่ 7 ก็ต้องเป็นอะไรคะ ปวดหัวค่ะ headache H E A D A C H E และสุดท้ายก็คือ toothache ปวดฟัน T O O T H A C H E toothache ปวดฟันค่ะ ต่อไปในส่วนของข้อ D look and write sentences ก็คือเขาฝึกให้นักเรียนเนี่ยนะคะ ได้เขียนประโยคนั่นเองค่ะ ข้อที่ 1 What's the matter? สิ่งที่เราจะต้องตอบก็คือ I have a cough ข้อที่ 2 นะคะ เราจะต้องใส่ประโยคคำถามก่อนก็คือ What's the matter? ส่วนคำตอบนั้นก็ต้องเป็น I have an earache เห็นไหมคะ เก่งมาก ๆ เลยนะ นักเรียนตรวจไปด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เราจะเรียนในเรื่องของอะไรนั้น ไปดูกันเลยค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะเรียนเกี่ยวกับกิจกรรมช่วงเวลาว่างของเรานะคะ เด็กๆคะชอบทำอะไร แต่ก่อนอื่นเลยนักเรียนจะต้องเปิดหนังสือเรียนนะคะ ไปที่หน้า 68 ก่อนค่ะ ในหน้านี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับการสิ่งที่ชอบทำเวลาที่นักเรียนว่าง หรือว่านักเรียนทำ หลังจากที่เลิกเรียน เวลาที่ทำการบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่นักเรียนชอบทำเนี่ยนักเรียนชอบทำอะไร เรามาเรียนรู้คำศัพท์ทั้ง 6 คำศัพท์ ให้นักเรียนนะคะตั้งใจฟัง teacher จ๋าเนี่ยจะเปิดซีดีให้ฟัง หลังจากเราฟังซีดีเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมานะคะ อ่านพร้อมกันและ teacher จ๋าก็จะแปลให้นักเรียนฟังด้วยนะคะ ไปฟังกันค่ะ
Number 1.
Send messages.
Number 2.
Surf the internet.
Number 3.
Watch DVDs.
Number 4.
Collect baseball cards.
Number 5.
Play soccer.
Number 6.
Play badminton.
ค่ะ นักเรียนคงได้ยินกันเรียบร้อยแล้วนะคะ Number one send messages ก็คืออะไรคะ การส่งข้อความ การคุยแชทกับเพื่อนนั่นเองค่ะ Number two surf the internet ก็คือการหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต Number three watch DVDs ก็คืออะไรคะ การดู DVD ก็คือการเช่า DVD มาเปิดดูนั่นเองค่ะ Four collect baseball cards ก็คือการสะสมนะคะการ์ด แต่สิ่งที่เห็นนักเรียนก็คือเป็นนักกีฬาเบสบอล Number five play soccer ก็คือการเตะฟุตบอลค่ะ และสุดท้าย play badminton ก็คือการเล่นแบดมินตันนั่นเองนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราได้ฟังซีดีกันเรียบร้อยแล้ว และ teacher จ๋าก็แปลให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนดูส่วนไหนของในส่วนของข้อ B ให้นักเรียนตั้งใจฟังนะคะ เคทกับเจนนี่คุยกัน โดยที่เคทเนี่ยจะเป็นผู้ถามโดยคำถามว่า What do you like to do หมายถึงเจนนี่เธอชอบทำอะไร เจนนี่ค่ะตอบไป I like to send messages ก็คือฉันชอบการส่งข้อความหรือไม่ก็คุยกับเพื่อนมาก ดังนั้นเรามาดูนะคะวิธีการถามและคำตอบ ซึ่งนะคะตามตัวอย่างเนี่ยเขาก็จะมีให้นักเรียนตั้งใจฟังนะคะ โดยที่เคสเนี่ยจะถาม 3 รอบ และเจนนี่ก็จะตอบ 3 รอบเช่นเดียวกัน หลังจากที่ฟังเชอจ๋าจะให้นักเรียนได้ลองฝึกตอบกันบ้างค่ะ
Page 68. B. Ask and answer.
What do you like to do? I like to send messages.
Number 1.
What do you like to do? I like to send messages.
Number 2.
What do you like to do? I like to play badminton.
Number 3.
What do you like to do? I like to collect baseball cards.
ค่ะ ดังนั้นเรามาฝึกตอบกับของ teacher จ๋าดีกว่าค่ะ Let's practice เรามานะคะ ฝึกกันดีกว่า เชอจ๋าในหน้านี้มีทั้งหมดอยู่ 3 รูป โดยที่เชอจ๋าจะถามคำว่า What do you like to do? นักเรียนคะ What do you like to do? ข้อที่ 1 นักเรียนจะตอบว่าอะไรคะ อย่าลืมนะคะ I like to นักเรียนดูการแต่งกายของเขาไหมนะคะ ใช่อะไรที่นักเรียนคิดไว้ไหมนะ เฉลยเลยนะ ข้อนี้ก็ต้องเป็น I like to play tennis ค่ะ ภาพที่ 2 มองภาพออกไหมคะ ว่าน่าจะเป็นกิจกรรมทำอะไร ใบให้ว่าโรงเรียนของเราก็มี น้ำสีฟ้าฟ้า ข้อนี้ค่ะ What do you like to do? เฉลยนะ I like to swim ก็คืออะไรคะ ชอบว่ายน้ำ เชื่อว่านักเรียนหลายๆ คนชอบว่ายน้ำเหมือนกันใช่ไหมล่ะคะ ต่อไปสังเกตดีๆ มีจอจอหนึ่งที่จะต้องใช้รีโมท สามารถเลือกดูนะคะ รายการต่างๆได้ค่ะ What do you like to do? เฉลยนะ I like to watch TV ยังไม่พอแค่นี้ไปต่อกันอีก 3 ข้อค่ะ ดูจากรูปสวมแว่น 3 มิติ นักเรียนคะใบ้ให้ว่าไม่ได้ดูที่บ้าน แต่อันนี้จะต้องเป็นโรงภาพยนตร์ เวลาเราไปดูภาพยนตร์ เราไปดูอะไรคะ What do you like to do?
เฉลยนะ I like to watch movie ก็คือดูหนังนั่นเองค่ะ ต่อไป ภาพที่สองอีกภาพนี้คืออะไรคะกำลังทำอะไรอยู่ What do you like to do? สังเกตหน้าปกมีคำว่า book ด้วย ก็ต้องเป็น I like to read ก็คือชอบอ่าน แล้วแต่นักเรียนจะอ่านหนังสืออะไรนะคะ และสุดท้ายใบ้ให้ว่าเป็นนะคะ เครื่องดนตรีค่ะ What do you like to do? ตอบค่ะ I like to play the piano. อันนี้ก็คือเป็นการสรุปได้ว่านะคะ ถ้าเราต้องการถามว่าชอบทำอะไร คำถามเราใช้คำว่า What do you like to do? เวลาตอบ I like to แล้วนักเรียนก็ชอบตอบกิจกรรมที่ตัวเองชอบนะคะค่ะ และสำหรับการบ้านในวันนี้ให้นักเรียนวาดรูปลงในสมุดพร้อมระบายสีให้สวยงาม โดยคำถามที่เชื่อจ๋าถามว่า What do you like to do? นักเรียนชอบทำอะไร นักเรียนคะ เมื่อสักครู่นี้ได้อธิบายให้ฟังแล้วเวลาตอบ I like to แล้วนักเรียนก็วาดรูประบายสีในวันนะคะ มาเรียนให้นักเรียนนำสมุดมาส่ง teacher จ๋าในคาบวิชาภาษาอังกฤษด้วยนะคะและสำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาแล้วเอาไว้เจอกันใหม่ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย ถ้านักเรียนจำเป็นต้องออกจากบ้าน และอย่าลืมนะคะ ล้างมือด้วยเจลบ่อยๆค่ะ เราจะได้กลับมาเจอกันไวๆนะคะ ดูแลสุขภาพค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย See you later. บ๊ายบาย